เอ้สวัสดีครับวันนี้ทัดมาเมดูจะมาแนะนำการแจกโค้ดใช้โค้ดโค้ดมันใช้ยังไงใน Shopee แล้วก็ใช้ได้เมื่อไหร่นะครับวันนี้จะมาตอบคำถามกันก็คือ วันนี้เรามาเปิดแอปกันเลยว่าทำอย่างไรนะครับอันดับแรกเนี่ยเราเปิดแอปกันก่อน โอเคในเมื่อเราเปิดแอปแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูที่หน้าแรกเลยเนี่ยจะมีเฉินหลงอยู่นะเฉินหลงเนี่ยเราก็กดเข้าไปเลย หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือไปกดที่เนี่ยตรงนี้ว่า สิบเอ็ด Big Sale เนี่ย สิบเอ็ด สิบเอ็ด Big Sale เนี่ยเข้าไปแล้วก็มันจะมีแบบนับถอยหลังนะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด แล้วก็มีโค้ดเนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง พันห้า อันนี้คือเราต้องไปเก็บนะ พันห้า หรือว่าหนึ่งหนึ่งต้องไปเก็บนะแต่ที่เราจะได้ทุกคนก็คือพวกโค้ดส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ยแต่ขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่อ่าสองร้อยสิบ บาทนะอืม สูงสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทก็คืออยู่ในวงเงิน สองร้อยสิบถึง หนึ่งพัน บาทแล้วก็เราเก็บได้เลยนี่พี่หมีเก็บไปแล้วนะแล้วก็มีโค้ดลดสำหรับ Shopee Mall คือเหมือนร้านค้าที่ใหญ่ๆนะแล้วก็ลดสูงสุด พันห้าร้อย นะขั้นต่ำ หนึ่งพัน ก็คือเราก็เอาใส่ตะกร้าอะไรครับ สอง สาม อย่างสี่ห้าอย่างแล้วมันครบพันยิ่งลดสูงสุด พันห้าร้อย ก็เหมือนเราได้ฟรีเลยนะอ่า แล้วก็โค้ดส่งฟรีอันนี้ก็คือเหมือนเราวันนี้เราจะใช้โค้ดอีกโค้ดหนึ่งไปแล้วแล้วก็อีกโค้ดหนึ่งก็ต้องใช้พรุ่งนี้นะครับมันใช้วันละโค้ดหรือครั้งละครั้งโค้ดละครั้งเท่านั้นเออโค้ดละครั้งเท่านั้น แล้วก็มี คอย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะสูงสุด หนึ่งพัน บาทก็คือเราจะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กี่บาทก็แล้วแต่จำนวนเงินจำนวนของที่เราจะซื้อไปนะครับแล้วมีโค้ดส่งฟรีโค้ดส่งฟรีเนี่ยก็คือใช้กับ Shopee Pay เนี่ยรายละเอียดก็กดเข้าไปดูได้ครับรายละเอียดจะมีบอกว่าใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะถึงวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด คือภายในวันนั้นนะครับคนที่จะใช้ในภายในวันนั้นก็ใครจะสนใจอะไรก็คือไปใช้ในวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เลยนะรับรองว่าลดเยอะมากแล้วก็จะมีเอ่อ โค้ดส่งฟรี Mastercard ก็คือพวกเอ่อบัตรเครดิตเดบิตเดบิตก็มีนะเนี่ยพี่หมีดูนะนี่พี่หมีกดแล้วนะพี่ เอส ซี บี นะ เอส ซี บี เครดิตเนี่ยพี่หมีก็จะ ซื้อครบ หนึ่งพันแปดร้อย หรือ สองพัน เนี่ยลดเลยสามร้อยสามสิบ บาทก็เหมือนแล้วก็มีเหมือนเราส่งเขาส่งของให้แล้วก็มีส่วนลดให้อีกก็ถือว่าลดไปเยอะนะครับสามร้อยสามสิบ บาทเลยถ้าซื้อใน พันเก้าร้อย แล้วก็จะมีแบบเก็บโค้ดในอ๋อ Gold Gold Platinum คือมันจะมีระดับ Silver Gold เนี่ยพวกนี้จะมีสิทธิพิเศษในการเช่นเอ่อตอบแบบอีเมลกับพนักงานโดยตรงตอบดีกว่าตอบไวกว่าแล้วก็มีโค้ดส่งฟรีโค้ดร้านค้ามีโค้ดส่วนลดอ่ามากมายครับแล้วก็มีอ่าไปปลดล็อกนะเหมือนเรานี่ยอดซื้อไป สามหมื่น เราก็จะปลดล็อกอยู่ที่ ห้าสิบ ชิ้นเนี่ยเราก็จะได้เป็น Gold Platinum ไปนั่นคือว่าเป็นสิทธิพิเศษที่เราได้ ฟรีๆเลยไม่ต้องรอ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง นะโอเคก็มีประมาณนี้นะครับเราก็นี่มีกิจกรรมที่จะแจกบ้านแจกรถอันนี้ก็คือกดแจ้งเตือนไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่า มีกิจกรรมอะไรบ้างนะคือเราไปดูเหมือนเราต้องไปดูในไลฟ์สดแล้วก็มีอ่าลงชื่อลงทะเบียนอะไรเงี้ยก็คือเหมือนต้องดูอยู่หน้าจอเฝ้าตลอดก็จะได้นะโอเค สรุปแล้วครับวันนี้เราก็จะมาอ่ะบอกเคล็ดลับประมาณนี้นะคือใช้ก็คือเข้าไปในแอปแล้วก็พยายามอ่านเงื่อนไขแล้วก็กดใช้วันที่สิบเอ็ดนะรับรองคุณจะได้ส่วนลดที่เยอะแล้วก็คุ้มค่าแน่นอนครับผมวันนี้ทัดแมนรีวิวขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ใน Shopee ปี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 แจกโค้ดดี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 มีส่งฟรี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 ที่ Shopee ใน Shopee ปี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 ส่งของฟรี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 ลดใหญ่ดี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 มาช็อปกันที่ Shopee สิบแปด ตุลาคม ถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายน